สวัสดีครับทุกคน อยู่กับพี่เจนะ เดี๋ยวพี่เจปรับขาตั้งกล้องแป๊บนึง โอเค ได้นะพี่เจไลฟ์ จะภาพจะสั่นๆแป๊บนึงนะทุกคน ฟ้าบ
ยังไม่มา
โอเคพี่จับ ได้แล้วครับ <laughs> ใส่ไม้แล้วพี่เจใส่เป็นไม้โซฟี่มาเนาะอยู่กับพี่เจตลาดเนาะ ตลาดยามเย็นๆนะทุกคน ประมาณนี้เลย
มันมีเวลาที่ไหน
ก็ตลาดนัดยามเย็นๆนะครับ คือประมาณนี้เลยครับผม ประมาณนี้เลยครับผม โอเคครับ ยามเย็นๆยามโพเพแล้วเนาะ โอเคยามเย็นโพเพแล้ว ครับประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ร้านพี่เจง สวัสดีครับเมธาลักษ์สวัสดีครับคุณวาลิศ GM สวัสดีสวัสดี สวัสดีทุกคนสวัสดี ก็บรรยากาศยามเย็นๆเนาะ บรรยากาศยามเย็นๆ อยู่กับพี่เจพี่เจมาแล้วครับทุกคน สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีสวัสดี อยู่กับพี่เจครับก็พี่เจก็พาอยู่ มาขายของเนาะพี่เจมาขายของทุกคนอยู่ที่ตลาดครับ น้อง LNW สวัสดีครับน้องคุณวลิศ MG สวัสดีเมธารักษ์สวัสดีสวัสดีครับอยู่กับพี่เจเนาะพี่เจ อยู่ตลาดนัดครับ พี่เจมาขายของ สวัสดี